เด็กๆหนูๆสงสัย การเป็นมุสลิมต้องทำอะไร สิ่งไหนไม่เข้าใจ อยากเป็นเด็กดี ต้องรู้ว่าควรทำอย่างไร มาสิมาเรียนรู้ไปพร้อมกัน เกิดมาเป็นมุสลิม เรามีหลักอยู่สองอย่าง
ก็ขอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้น ป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาเจอต่อค่ะ ในวันนี้วิชาอัลฟิกฮ์นะคะ ซึ่งเราเข้าสู่บทเรียนที่ 2 แล้วนะคะ ในการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องอะไรนั้น เรื่องนาญิสนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนเรามาอ่านอัลกุรอาน อ่านดุอาก่อนเลยนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะคะ ยกมือขอดุอานะคะ ให้อัลลอฮ์ให้เราเนี่ย การเรียนรู้ของเรานะคะ เป็นไปด้วยความเรียบง่าย เหมือนว่ามีความบารอกัตนะคะ แล้วก็พยายามทำงานที่คุณครูส่งด้วยนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี นะคะ เรามาดูว่าในส่วนของ pelajaran ที่ 2 วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูเลยค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาอัลฟิกฮ์เลยนะคะ วิชาอัลฟิกฮ์ แล้วก็เปิดหน้า 10 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้คือ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ Najis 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 นะคะ เราดูภาพ Ui, gapo tu eh? Darah, gapo tu ถังขยะ So lagi gapo tu? รูป anjing. Semua ni orang panggil najis. Apa gapo najis? Najis ก็คืออะไรคะ คือ benda yang kotor mengikut pandangan Islam นะคะ คือสิ่งสกปรกนะคะ ที่ศาสนาได้บัญญัติไว้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ najis เนี่ยมีกี่ชนิดนะ Ada berapa jenis, lepas tu basuh yo tu bekno. วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ ในสาระว่า najis ประเภทของ najis วิธีการชำระล้าง najis นั่นเองนะคะ เอา เรามาดูเลยค่ะ หน้าแรกนักเรียนเปิดหน้าแรกของนักเรียนก็คือหน้า 10 นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ความหมายก่อนเลยนะคะ Kito nak keno tahu dulu najis ni makno gapo. Tengok najis, อ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ Najis. Najis ialah benda yang kotor. Nah, ya toh, bendo-bendo hok bagi cemar, รู้สึกว่าสกปรก นั่นก็คือ najis นั่นเองนะคะ Kalu ทับศัพท์ Melayu kito, cemar tu, najis tu ใช่ไหมคะ Mengikut pandangan Islam นะคะ ที่ศาสนาของเราได้กำหนดไว้ว่ามันคืออะไรบ้าง ซึ่งแบ่งเป็นกี่ชนิดคะ Najis nah, ada tiga bahagian. มีสามชนิดด้วยกันนะคะ สิ่งสกปรกที่อิสลามเราเนี่ยได้ เหมือนว่าบัญญัติได้แยกออกมาให้เรานะคะ มีสามชนิดด้วยกันนะคะ นักเรียนลองดูเลยค่ะ มีอะไรบ้าง Ado gapo tek? Satu นักเรียนดูภาพแรกคือเลข 1 นะคะ Najis mukhaffafah. อ่านตามค่ะ Najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah นะคะ Najis mukhaffafah เนี่ยนะคะ ก็คืออะไรคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อหาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า najis มันมีสามประเภทด้วยกันคืออะไรบ้าง Satu, najis mukhaffafah. Orang panggil najis ringan ก็คือ najis เบาที่สุด ลักษณะของ najis ringan ni bekno, tagi kito ngaji tagi นะคะ เดี๋ยว สอง ni, ako yang duo, วงกลม yang duo, najis mutawassitah. ก็คือ najis ปานกลาง mutawassitah. Najis ปานกลาง Yang ketiga, najis mughallazah. เป็นภาษาอาหรับนะคะ จะยากหน่อย แต่นักเรียน ให้นักเรียนรู้ว่า najis yang satu najis hok ringe. Ringe kali. Najis yang kedua, najis hok pertengahan. Najis yang ketiga, najis berat นะคะ หรือ najis mughallazah. นักเรียนอ่านตามค่ะ Najis mughallazah. Najis mughallazah นะคะ เป็น najis ที่สาม คือ najis berat นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู najis แรกกันเลยนะคะ Tengok najis, jenis najis yang ke-satu, najis mukhaffafah หรือ najis ringan nah. Najis ringan. Ado gapo? Ado jadi air kencing นะคะ Air kencing kanak lelaki, hok budok lelaki yang berumur 2 tahun ke bawah. นั่นคือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 2 ขวบนะคะ Yang tidak makan dan minum kecuali susu ibunya sahaja. เด็กผู้ชายนะคะที่ ต่ำกว่า 2 ขวบเนี่ย กินแต่นมแม่นะคะ ถ้ากินข้าวแล้วถือว่าเป็น najis mutawassitah นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย เหมือนว่าเด็กเพิ่งเกิดนะคะ นักเรียนนะ Budok baru beranak, adik kito baru beranak nah. Tapi keno adik jate nah. Adik jate baru beranak, pah tu yo kecing paca cung nah kito. Siap duk kok mano roh nah. Pah tu yo make pek ibu sajo, ado make nasi lagi ko. Nah, นักเรียนก็ถือว่าเนี่ยเป็น najis mukhaffafah, najis ringan นะคะ ซึ่งการล้าง Kito mai tengok basuh bek no. Nah, kalu budok haluh hok baru beranak, budok lelaki yang kecing paca bek tu, kito basuh. Nah, tengok najis mukhaffafah. Nah, satu, rincikkan air mutlak ke tempat yang terkena najis. Nah, air paca di lembek, kito ambik air. Nah, ambik air, pah tu cah, cah. Nah, sapu ataupun sapu najis tu sikit nah, tubik, pah tu ambik air, ambik air leceh. Panggil, gapo panggil? Tak-tak bek tu. Ha, nah, ดังภาพนะคะ ที่นักเรียนเห็นนะคะ นะ ต้องเป็นเด็กผู้ชายเท่านั้นนะคะ เด็กผู้หญิงไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงถือว่าเป็น najis mutawassitah เราต้องทำความสะอาด ต้องไปนะ basuh นะ ที่ basuh ngan air pulok tigo kali. แต่ถ้าเป็น hok jate ni kito ambik air wak bek tu yo ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ ถ้าอาจจะเช็ดก่อนก็ได้ แล้วก็เอาน้ำ แล้วเช็ด เช็ดอะไรประมาณนี้นะ โอเค Pehe lagi. เรามาดู Mai tengok najis yang keduo. Ore panggil najis gapo? Najis mutawassitah. นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ Najis mutawassitah. Najis mutawassitah. Nah, najis mutawassitah makno kato najis pertengahan, najis tengoh-tengoh, najis bek no tengoh-tengoh kru. Ha, mutawassitah yo keno mutoh, นักเรียนจำแบบนั้นเลยนะคะ Tengok ado รูป นักเรียนดูภาพตามเลยนะคะ ถ้า najis mutawassitah ก็จะมีนะ เป็น najis selain najis mughallazah dan najis mukhaffafah ที่ไม่ใช่เป็น najis นะ ringan dan najis berat. Najis tengoh ado muntoh. Ha, mutoh, mutoh jeluok budok, mutoh, nah, mutoh budok. ประมาณนี้ Arok, daroh นะคะ คำที่สาม tahi ทั้งหลายเนี่ย ถ้าโดน Nah, kalu ลักษณะของ mutoh, arok, daroh, tahi, nanoh, kalu yo basi gapo ni, duk dale, nah, duk dale najis mutawassitah. ต้องทำความสะอาดยังไง Pah keno basuh bekno ครู? Ha, kito mai tengok nah. Ha, yo kato bekno, yo kato cara membersihkan najis. Nah, najis mutawassitah, kalu kito keno najis mutawassitah, satu keno wak bekno. Hilangkan najis yang terkena pada badan, pakaian atau tempat. Ha, yo kato ให้เราทำความสะอาดนะคะ Kalu keno baju kito, kito ambik เช็ด dulu, ambik ผ้าเช็ด กระดาษเช็ด หรืออะไรเช็ดก่อน ให้ najis ออกก่อน Nah, lepah tu kito ambik air basuh pulok kali lagi yang keduo. Nah, yang keduo, basuh dengan air mutlak sehingga hilang kesannya sama ada warna, bau dan rasa. Nah, lepah tu หลังจากนั้น kito ko ambik air nah basuh. Nah, จนกว่า tigo kali, tigo kali หรือจนกว่า yo tak dok doh. Nah, kalu daroh yo lekak lamo sikit tu gonyoh ambik sabung, gonyoh, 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 gonyoh จนกว่า basuh ngan air mutlak. Air mutlak ni makno kato air hok cuci นะคะ น้ำที่สะอาด kito mari ล้างจนมันสะอาด Tak dok สีของมัน Kalu daroh สีแดงก็ไม่ให้เหลือคราบสีที่เป็นสีแดงๆ อาจจะ payoh gonyoh doh, basuh cuci doh, tak ado bau doh ก็โอเคนะคะ Pehe lagi. Tengok najis yang ketiga. Ore panggil najis mughallazah. นักเรียนอ่านตามค่ะ Najis mughallazah. Najis mughallazah นะคะ เป็นnajisประเภทหนัก ประเภท berat. Berat bekno ครู Berat เพราะว่า yo ต้องล้างกับนะ ล้างกับ air tanoh นะคะ นักเรียน ต้องมาล้างกับน้ำดิน pulok นะ เพราะว่าเป็นประเภทที่แบบ Isle kito ก็ไม่ให้จับไม่ให้กินอยู่แล้ว ประเภทนี้คืออะไรคะ คือ satu tengok รูป anjing, anjing, anjing นะคะ แล้วก็ babi นะคะ dan keturunannya dan serta segala perkara yang berkaitan dengan kedua-duanya นะคะ Anjing ngan babi แล้วก็สิ่งที่ทำนะ Wak nga gapo, nga babi, yo ambik ขน babi, ha, wak jadi แปรง ke bekno yo ambik nah. หรือเอา babi ทำเป็นกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนังหมู มีไหมคะ เช่นหมูเนี่ย หมู Asal yo หมู tu babi tok leh make doh. แล้วก็ yo gi buh nah, บางที buh dale gapo, เยลลี่ เยลลี่ นั่นแหละนักเรียน ที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนพยายามเลือกอาหารที่มีฮาลาลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดนะ ในเรื่องของ อาหารฮาลาลกันคราวหน้านะคะ ส่วนวันนี้ก็พูดเรื่องนาญิสไปก่อนนะคะ นาญิส ถ้าเราโดนประเภทนาญิสหนัก ประเภทนี้แล้ว pah keno basuh bekno ครู Kalu kito jale-jale, jale kok kapung sie, ผ่าน kok kapung sie, molek hanying salok, ali yo keno. Ali yo keno di kaki ke, kito jijok tahi yo ke. Nah, kito ก็ต้องล้าง tengok. หนึ่ง tengok. Cara membersihkan najis. Najis mughallazah. Tengok satu, hilangkan najis yang terkena pada badan, pakaian atau tempat. Nah, เราทำความสะอาด najis ก่อน เอานะ ทิชชู่ เอาอะไรก็ได้นะ ที่ไม่ให้โดนมือเราแล้ว Nah, wak bekno buleh wi jange wi ado. สมมุติว่า kito jale-jale jijok tahi yo, kito katok-katok tubik tahi semuo tak apo, pah tu kito ko basuh nge air tanoh kali lagi, gonyoh, gonyoh, gonyoh. Air tanoh ni, air tanoh ni, air tanoh. Nah, ที่ผสมดิน น้ำที่ผสมดินนะ Panggil air seluk. Payoh wi cari ko เอาดินแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ให้เป็นน้ำดินนะ น้ำดิน แล้วก็นะ แล้วก็เอามาล้าง basuh nah, kasut kito gonyoh, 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 gonyoh di pasir lalu tu buat air. Gonyoh pasir, ambik apo doh, ผสม nge air, gonyoh, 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 gonyoh. Ha, lepah tu ko napok najis tak ado doh. Yang ketigo, basuh dengan air mutlak enam kali. Nah, hingga hilang bau, warna dan rasa. Nah, จากนั้นก็เอาน้ำสะอาด Basuh tahi yo tak ado doh. Kito pun ambik air cuci tu, nah, mari basuh kali lagi, wi cuci, wi tak ado bau yo. Nah, ambik sabung, ambik gapo buleh. Nah, wi bendo kito tu cuci, wi kasut kito cuci. Nah, ครูเคยเหมือนกันนะ เกณฑ์ ครู ngaji koloh yak ring deh. Lepah tu koloh yak ring ado hanying. Hari tu ครู kelik. Nah, ครู kelik pakai kasut. Suk koloh kelik, kelik, kelik. Jijok tahi hanying. Lepah tu ko ครู ngaji yak ring dulu yo tak ado mai ngaji serupo ครู ngaja ni. ครู pun basuh keme yo tahi hanying. Nok basuh bekno ha siap. Tak panda weh. Piu, tahuk selalu doh kasut. Aduh, saye jugok. Lepah tu kelik ko ayoh. Nah, kelik rumoh, royak kat ayoh tu kasut hile. Ha, ni นักเรียน อย่าทำได้ อย่าทำเป็นตัวอย่างนะ hok ครู ni saye nyanyo ko ibu bapok keno wak tubik duit banyok nah. แต่นี่ก็คือครู ngaja doh นักเรียน ถ้านักเรียน gi kok โรงเรียนไหนที่เป็นโรงเรียน sie keno tahi hanying, keno tahi, kalu yo tahi hanying ni ก็สามารถที่จะล้างแบบคุณครูบอกได้นะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ นักเรียนก็ล้างความสะอาด จากนั้นก็ถ้ามันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแล้ว นักเรียนก็ใส่ได้ตามปกติเลยค่ะ โอเค Nah, piyo dok pehe no, mari tanyo ครู kali gi dale nah, chat dale Line ส่วนตัว kali gi, หรือในไลน์กลุ่มก็ได้ แล้วก็วันนี้นะคะ ครูก็มีใบงานนะคะ ให้กับนักเรียน แล้วก็มาอัพด้วย ที่คุณครูไม่ได้ถ่ายเอกสารให้กับพวกเรานะคะ ให้เราทำง่ายๆ แบบที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องตีตารางให้มันยุ่งยากแบบคุณครูนะคะ ที่นักเรียนคิดว่าง่ายสำหรับนักเรียนมากที่สุด นี่คือแบบนะคะ ที่คุณครูจะให้เราดูวันนี้ เป็นใบงานนะคะ เรื่อง najis นะคะ Gapo kito keno wak, mulo tengok ข้างบนเลย นักเรียนดูข้างบน pengertian najis. Najis ialah buh ความหมาย yo. ครู ngajar doh ni หน้าแรก halu nah. Kato gapo? Najis ialah benda yang kotor mengikut pandangan Islam. นักเรียนเขียนเท่านั้นพอนะคะ แล้วก็จากนั้นนักเรียนก็มาดูข้างล่างที่มันมีสาม Ado pulok tigo nah, najis mukhaffafah คือ najis gapo นะ ใส่นิดนึง Najis gapo mukhaffafah? Najis ringan, nah, najis jadi apo, air kencing kanak lelaki. Nah, yang umur hok dok sapa 2 tahun. Nah, yang keduo najis mutawassithah นะคะ Najis pertengahan gapo? อย่างเช่น มีภาพที่คุณครูให้ดูใช่ไหมคะ มี ado muntoh, arok, daroh, tahi. Nah, แล้วก็ najis mughallazah นะ Najis yang ketiga, najis berat นะคะ ก็มีอะไรเมื่อกี้ Anjing dan babi ค่ะ โอเคนะคะ สำหรับใบงานในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูได้อธิบายไว้เมื่อกี้ คุณครูให้ไปเลยค่ะ 20 คะแนนนะคะ นักเรียน เสียดายนะคะนักเรียน คุณครูก็ได้สอนได้ กว่าจะได้วิดีโอแต่ละวิดีโอมันไม่ใช่ง่ายๆ เลยนะคะนักเรียน คุณครูพยายามที่จะทำนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้มากที่สุด คุณครูก็อยากให้นักเรียนเห็นใจคุณครูด้วยนะคะ ด้วยการที่นักเรียนช่วยส่งใบงานเรียน แล้วก็ส่งใบงานให้คุณครูหน่อยนะคะ คุณครูจะเก็บงาน คือคุณครูจะเก็บคะแนนให้กับพวกเรา นักเรียนคนไหนนะคะที่ทำงานส่งตลอดนะคะ อินชาอัลลอฮ์ได้ไปเลยนะคะ เกรด C นะคะ คุณครูไม่ยากนะคะ เน้นย้ำอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นลายมือผู้ปกครองนะคะ ครูก็ขอตัดคะแนนนะคะ จากครูให้ 20 คะแนน ครูก็ขอให้แค่ 10 คะแนนนะคะ ดังนั้น นักเรียนต้องพยายามทำด้วยตนเองนะคะ ถ้านักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ ครูให้ไปเลยค่ะ 20 คะแนนเลย ถึงแม้ว่าลายมือไม่สวยดูยังไงนะ ครูถือว่าเราเนี่ยมีความพยายามในการที่เราจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับคุณครูก็ขอกล่าวคำว่า วะบิลลาฮิตตอฟิก วะฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์